สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหากับข้าวที่น้องหมาคาบ หายไปจากหน้าร้าน <laughs> พอดีแอนวางไว้ตรงนี้นะ FC นะ ไปซักเสื้อผ้ากลับมา ไปซักเสื้อผ้ากลับมาปุ๊บกับข้าวในถุงหายไปแล้ว นะ เดี๋ยวเราจะมาตามดูนะ เราจำได้ถุงเรา โห ทำไมมันหายลิบลับไปเลยฮะ มันไม่มีวี่แววเลยนะเนี่ย มันไม่มีวี่แววถุงเลยนะ FC หรือว่ามันจะข้ามไปทางนี้ วันนี้อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสมากๆเลย มันจะข้ามมาทางนี้หรือเปล่าเนาะพี่น้อง มันเป็นน้ำพริกด้วยนะ FC น้ำพริกเมื่อเช้าที่เราตำ ใครที่ดูไลฟ์สดเมื่อเช้าจะเห็นว่าแอนตำน้ำพริก นะคะ ฝนไม่ตกหลายวันแล้วนะคะทุกคน ฝนไม่ตกหลายวันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสิ เราไปดูยอดมะม่วงนะคะ ว่ายังมีแมงกินอีกไหม หลังจากที่เราสั่ง น้ำส้มควันไม้มาฉีด นะ อันนี้ก็เดินลัดเลาะมาดู มาตามหากับข้าวด้วยแล้วก็มาดูด้วย นะ แมงยังกินอีกหรือเปล่าเนาะ โอ้ผักเม็กสวยแล้วผักเม็กสวยแล้วนี่ นะดูมะนาว เรามาดูสินั่น นี่ไงจับได้แล้วคาหนังคาเขานี่ นี่ ไง นี่รู้แล้วแมลงที่มากินนี่ นี่แมลง จับได้คาหนังคาเขาเลยพี่น้อง อันนี้ยอดใหม่กำลังขึ้นนะคะนี่ยอดใหม่กำลังขึ้น มันเป็นแมลงสีชมพูชมพู อันนี้ก็ ฝรั่งกิมจูกำลังขึ้น เราต้องมาฉีดเขาบ่อยๆนะ อ่ะนี่นะคะส่อง มาสองต้นมาสองต้น โอ้อากาศดีมากเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่เห็นกับข้าวเลย อันนี้ขนุนหนุนนำ บรรยากาศนะดู ที่ดินใหม่แปลงนี้นะคะ FC ปีหน้าเดี๋ยวหา พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ ตอนนี้สั่งผงกำจัดหญ้ามาแล้ว กำลังเดินทางมา สั่งผงกำจัดหญ้ามาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะโรยนี่ค่ะ โรยขอบข้างรั้วริมรั้วเรานี่แหละ นะเนี่ยก็โรยตรงนี้ด้วยนะคะ โรย สั่งผงมาแล้ว กับข้าวไปอยู่ไหนเนาะพี่น้อง เพราะว่าใบมะม่วงก็กำลังออกยอด อันนี้ละมุดนะคะ จะหา ไม่รู้เขาคาบไปตรงไหนแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหามุมตรงไหนเนาะ ไม่ก็คาบไปดีแท้ ท่านผู้ชม เสียดายน้ำพริกด้วยนะ กว่าจะตำได้ <laughs> หรือว่ามันจะคาบมาทางนี้ ไม่มีวี่แววเลย เดี๋ยวไปดูในสวนหย่อมก่อน เดี๋ยวไปดูในสวนหย่อมก่อน เดี๋ยวเราไปดูในสวนหย่อม ว่ามีหรือเปล่า ย่าเห็นน้องหมาคาบถุงกับข้าวคอยไปไหม โอ้เจอแล้ว นี่ไง เราเจอหลักฐานแล้วพี่น้อง มาอยู่นี่เองเดี๋ยวไปดูสิ ยังมีอะไรเหลือไหม นี่ไงมันคาบมาอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ไงพี่น้อง โอ้โหนี่ โอ้ มันกินข้าวหมดเลย แต่ผักดองมันไม่กิน นะนี่ผักดอง นะแล้วก็นี่ น้ำพริกนะคะยังอยู่ มันกินข้าวไปหมดแล้วพี่น้อง เจอแล้วหลักฐาน นะ เราก็คงไม่กินหรอกเพราะว่ามันโดนลิ้นหมาไปแล้ว <laughs> เจอแล้ว ท่านผู้ชม มันกินแต่ข้าว น้ำพริกมันไม่กินมันกินไม่เป็น แล้วก็ผักดองมันไม่กิน แต่เราก็คงกินไม่ได้แล้วแหละ เราคงต้องทิ้งแล้วเพราะว่ามันโดนน้ำลายน้องหมาไปแล้ว ท้องฟ้าโปร่งโปร่งแจ่มใสนะคะที่วังปู่ปริจิตรหัวใจสี เขาเรียกว่าเฟื่องฟ้ารูปหัวใจนะคะ นะ ลุงช้างเองก็ ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าพักผ่อนก่อนเพราะว่าใกล้วันที่จะไปศาลแล้วนะคะก็ ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะนะ ก็ให้ ลุงเพิ่นได้พักผ่อนเนาะนะดอกไม้สวยงามมาก นะโอ้ มองเห็นแล้วนะคะ FC ทุกคน นี่ไง เสาวรส เสาวรสนะคะของแท้ โอ้ลูกใหญ่มากเลยดู มีกี่ลูกนี่ท่านผู้ชม FC ทุกท่านคะนี่เสาวรสลูกใหญ่มากๆเลย นะมีลูกเดียวบ่นี่ นะคะโอ้เราก็นึกว่าใบต้นอะไร นะที่ไหนได้ต้นเสาวรสนี่เองนะ โอ้โหดู นี่ค่ะลูกเริ่มโตแล้ว นะช่วงนี้ดอกไม้ก็สวยงามมากเลยนะ นี่ค่ะดอกกุหลาบเลยนะ ดอกกุหลาบสวยงาม เมื่อเช้ามี FC ถามหาถึงคู่หูเราเนาะ แอนไม่เงาบอคู่หูมาอยู่เห็นเพิ่นลงคลิปแล้วนะคะ FC ว่า และบอกยายแล้วว่าจะเดินทางมาจำปาดง นะพอดีบอกแม่เพิ่นนั่นแหละนะคะที่อยู่ที่กกตูม นะเราก็ดูคลิปคู่หูเราเหมือนกัน นะคะ ส่วนเห็ดนะคะก็คู่หูก็บอกให้เสือไปเก็บไปทำกับข้าว นะคะให้เสือเก็บไปทำกับข้าวเนาะเพราะว่ามันบานเยอะแล้วนะคะ ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ตามหากับข้าวเจอแล้วแต่ว่าไม่ได้กิน โอ้โหดูทางนู้นเขาทำความสะอาดเขามีความสุขกันเนาะ โอ้ย ดู นะนู่นนะ เขาทำความสะอาดกันนะที่บ้านป้าอ้วนนะ เสือกับปุ๊นะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ